มาดูหนังสือเรียนหน้า 41 กันนะคะ หน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่ายังไงคะ แสดงวิธีหาผลบวก เรามาลองหาผลบวกกันนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ นี่ตัวอย่างอันแรกนะคะ ครูขอขยายนิดนึงนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ 439 บวก 37,160 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ นี่ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์เขียนอย่างนี้นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เรามาดูกันนะคะ เวลาจะทำเราสามารถตั้งเอาตัวเลขที่น้อยกว่าขึ้นก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอาตัวเลขที่มากกว่าตั้งเสมอ เพื่อที่หนูจะได้เข้าใจง่าย เพราะว่าเดี๋ยว ถัดไปเนี่ยเราจะเรียนการลบ หนูจะสับสนระหว่างการบวกกับการลบ เพราะฉะนั้นครูขอแนะนำให้เอา ตัวเลขที่มากกว่าเนี่ยตั้งดีกว่านะคะ จะดูง่ายกว่านะคะ ทีนี้เราก็จะมาลองบวกกันดูนะคะ 9 บวก 0 ได้ 9 ใช่ไหมคะ 9 0 อะไรบวก 0 ก็ได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะ เพราะ 0 ไม่มีค่า ต่อไป 3 บวก 6 3 บวก 6 3 บวก 6 ได้เท่าไหร่คะ 3 บวก 6 ได้ 9 เหมือนกันนะคะ นับไป 3 แล้วนับไปอีก 6 นะคะ เอามือขึ้นมาก็ได้ถ้าหนูงงนะคะ 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 นะคะ ต่อไป 4 บวก 1 ได้ 5 ใช่ไหมคะ 4 แล้วบวกอีก 1 เป็น 5 ต่อไป 7 นะไม่มีตัวบวกก็ชักลงมา 3 ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมา ข้อนี้จะตอบ 37,599 นะคะ อย่าลืมใส่คอมมาด้วยนะคะ เราจะใส่คอมมาขั้นด้วยนะคะ ระหว่างหลักร้อยกับหลักพันอย่างนี้นะคะ นี้เรามาเริ่มแบบฝึกหัดกันนะคะ ครูจะให้ทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะ หนูฟังครูอธิบายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้หนูทำแบบฝึกหัด ด้านหลังมีแบบฝึกหัดเยอะแยะมากมายเลย และยังมีเล่มแบบฝึกหัดอีกนะคะ มาดูกันค่ะ มาเริ่มข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ โจทย์บอกว่า 3,257 บวกกับ 142 7 บวก 2 7 บวก 2 7 ละชูขึ้นมาอีก 2 นิ้ว 7 ละ 8 9 ใช่ไหมคะ ได้ 9 ใช่ไหมคะ เขียนไปเลย 9 ต่อไป 5 บวก 4 5 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ 5 แล้ว ชูขึ้นมาอีก 4 นิ้ว 5 แล้ว 6 7 8 9 ใช่ไหมคะ ได้ 9 เหมือนกันค่ะ 9 ต่อไป 2 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ 2 ชูอีกมาอีก 1 ก็คือ 3 ใช่ไหมคะ 2 บวก 1 เป็น 3เป็น 3 ต่อไป 3 ไม่มีตัวให้บวกตรงนี้ก็ชักลงมาได้เลยนะคะ 3 ข้อนี้ตอบ 3,399 นะคะ 3,399 ตัวเลขไทยเขียนแบบนี้นะคะไม่ยากเลยนะ ค่อยๆทำทีละหน่วยนะคะ ทีละหลักนะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ไปเรื่อยๆ หลักหมื่น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มาดูข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 โจทย์ให้อะไรมาคะ 5,290 กับ 1,305 มาบวกกันเลยนะคะ ลุยกันเลย 0 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ใช่ไหมคะ 0 บวก 5 ได้ 5 9 บวก 0 ได้ 9 อะไรบวก 0 ก็ได้ตัวนั้น 2 บวก 3 2 บวกกับ 3 2 แล้ว ชูขึ้นมาอีก 3 นิ้ว 2 แล้ว 3 4 5 ได้เท่าไหร่คะ 5 นะคะ ต่อไปเขียนเครื่องหมายคอมมาขั้น และก็ 5 บวก 1 เป็น 6 นะคะ 5 บวกอีก 1 เป็น 6 นะคะ ข้อที่ตอบ 6,595 นะคะ 6,595 ตัวเลขไทยเขียนแบบนี้นะคะ ครูจะไปช้าๆนะคะ ครูจะไปช้าๆ ใครเข้าใจแล้วก็กรอได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ โจทย์บอกว่า 1,243 บวกกับ 2,610 มาดูทีละหลักกันนะคะ หลักหน่วย 3 บวก 0 ได้ 3 นะ 4 บวก 1 เป็น 5 ใช่ไหมคะ 2 บวก 6 2 บวกอีก 6 2 และอ้าวชูขึ้นมาอีก 6 นิ้ว 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 ใช่ไหมคะ 8 นะคะ 8 ต่อไป 1 บวก 2 1 แล้วชูขึ้นมาอีก 2 นิ้ว 1 และ 2 3 ข้อนี้ตอบอะไรคะ 3,853 นะคะ 3,853 ตัวเลขไทยเขียนได้แบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะ ค่อยๆทำทีละนิดนะคะ ข้อ 4 มาดูข้อ 4 กัน ข้อ 4 โจทย์บอกว่า 6,060 บวกกับ 404 หลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วยนะคะ หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะ มาดูกัน 0 บวก 4 ได้ 4 แน่นอนได้ 4 นะคะ 6 บวก 0 ก็ได้ 6 0 บวก 4 ก็ได้ 4 6 ไม่มีตัวนี้ชักลงมา โอ้โห ข้อนี้ง่ายมากเลย 6 ตอบ 6,464 นะคะ เขียนตัวเลขไทยได้แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 โจทย์บอกว่าไงคะ 15,084 บวกกับ 912 ใช่ไหมคะ มาดูตรงนี้กันนะ ทีละหลักนะคะ หลักหน่วย 4 บวก 2 ได้ 4 แล้วชุกขึ้นมาอีก 2 นิ้ว 4 และ 5 6 6 ใช่ไหมคะ 8 บวกอีก 1 ก็เป็น 9 0 บวก 9 ได้ 9 5 ไม่มีชักลงมา เขียนเลข 5 เลยค่ะ ต่อไป 1 ไม่มีชักลงมา ข้อนี้ตอบ 15,996 นะคะ เขียนตัวเลขไทยได้แบบนี้นะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 โจทย์บอกว่า 22,161 บวกกับ 7,532 มาดูกันเลยทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ 1บวก2ได้ 3 ใช่ไหมคะ อันนี้ง่ายเนาะ 6บวกอีก 3 6 ชูขึ้นมาอีก 3 นิ้ว 6 แล้ว 7 8 9 9 1บวกอีก 5 1 แล้ว 2 3 4 5 6 ใช่ไหมคะ ต่อไป 2บวกอีก 7 ชูขึ้นมา 7 นิ้ว ชูขึ้นมา 7 นิ้ว 2 ละ 3 4 5 6 7 8 9 9 นะคะ 2 ไม่มีชักลงมา ข้อนี้ตอบ 29,639 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ ต่อไป ข้อที่ 7 เดี๋ยวครูขอเขียนเครื่องหมายคอมมานิดนึง โอเค ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ 8,800 บวกกับ 1,930 นะคะ บวกกันทีละหลักนะ หลักหน่วยก่อนเลย 8บวก0ได้ 8 0บวก3ได้ 3 0บวก9ได้ 9 8บวก1ก็เป็น 9 ใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบ 9,938 นะคะ ไม่ยากเลย อะไรบวก0ก็ได้ตัวนั้นนะคะ ต่อไป ข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 โจทย์บอกว่า 63,325 บวกกับ 9,251 มาดูทีละหลักนะคะ หลักหน่วยก่อนเลย 5บวก1ได้ 6 ใช่ไหมคะ 5 แล้วชูขึ้นมาอีก 1 นิ้วเป็น 6 2บวกอีก 5 ชูขึ้นมา 5 2 แล้ว 3 4 5 6 7 นะคะ 7 3บวก2เป็น 3 แล้ว 4 5 ใช่ไหมคะ ได้ 5 0บวก9ได้ 9 นะคะ 6 ไม่มีตัวบวกชักลงมา ข้อนี้ตอบ 69,576 นะคะ เขียนตัวเลขไทยได้แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 59,251 บวกกับ 638 มาดูทีละหลักเลย หนูก็ตั้งแบบครูนะคะ 1 บวกกับ 8 ก็ได้ 9 ใช่ไหมคะ หรือว่า 8 บวกอีก 1 ก็ได้ 9 เหมือนกันใช่ไหมคะ 5 บวก 3 5 แล้วชูขึ้นมา 3 นิ้ว 5 แล้ว 6 7 8 8 ต่อไป 2 บวก 6 2 บวก 6 หรือ 6 แล้วชูขึ้นมาอีก 2 นิ้วก็ได้ จะง่ายกว่า 6 และ 7 8 ใช่ไหมคะ ได้ 8 หรือ 2 เอาไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 6 นิ้ว 6 นิ้ว 2 ละ 3 4 5 6 7 8 เหมือนกันนะคะ ได้ 8 9 ไม่มีตัวบวกชักลงมา 5 ไม่มีตัวบวกชักลงมา ข้อนี้ได้ 59,889 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 10 โจทย์บอกว่า 26,058 บวกกับ 62,330 มาดูทีละหลักกันนะคะ 8บวก0ได้ 8 5บวก3 5 ชุดขึ้นมาอีก3นิ้ว 5 แล้ว 6 7 8 ใช่ไหมคะ0บวก3ได้ 3 6บวก2 6 ชุดขึ้นมาอีก2นิ้ว 6 และ 7 8 ใช่ไหมคะ2กับ6เหมือนกันเลยได้เท่าไหร่คะ8เหมือนกันใช่ไหมคะ2ชุดขึ้นมาอีก6นิ้ว 6 2และ3 4 5 6 7 8เหมือนกันนะคะตอบ 88,388 นะคะข้อสุดท้ายนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะหนูค่อยๆบวกทีละข้อนะคะ